ลิ้นติดโปรแฟร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิธีกรข่าวสามสีค่ะเราสองคนกับอาหารส่วนหนึ่งนะคะจากงานลิ้นติดโปรแฟร์มีแค่สิบวันเท่านั้นนะคะที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์ค่ะวันนี้ที่ไหนคุณท็อป
ยี่สิบสอง กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ท่องเอาไว้เลยนะคะ
อันนี้เป็นขนมจีนภูเก็ตจากบ้านอาม่า
อุ้ยเวลาบอกว่าเป็นขนมจีนภูเก็ตเนี่ยนะคะวัตถุดิบต่างๆเขาจับมาจากทะเลของเขาจะสดใหม่เลย
อ่ะ โอ้โหคุณท็อป
อันนี้เป็น signature ของทางร้านด้วยคุณก้องลองชิม
นี่คือ signature ของทางร้านนะคะน้ำยากะทิปูก้อนค่ะคุณท็อปขานี่ค่ะคุณดู
โอ้ ดูดีมากเลยอ่ะ
เห็นยังไงเป็นอย่างนั้นนะคะที่งาน
ใช่ค่ะ อือหืออืมอีกอันที่เด็ดของเขา
ห่อหมก
เนื้อปลาทะเลแน่นๆทั้งนั้นนะคะในนี้
นี่เปิดให้ดูเลยนี่
อร่อยไหม โอ้ยไม่เอาไม่ขู่อ่ะ
อร่อยจริง อร่อยจริงมาต่อคุณท็อปขาที่ถั่วเทพถั่วนี้นะคะทำสดใหม่คัดเกรดเม็ดกำลังพอดีเลยอบไร้น้ำมันเป็นสินค้าโอท็อปห้าดาวจังหวัดนครปฐมค่ะเม็ดบัวนี่นะคะเสิร์ฟที่ First Class ของการบินไทยค่ะคุณท็อปขา
กินมาแล้วค่ะอร่อยจริงๆอยู่บนฟ้ายังไงลงมาให้เราทานในงานที่ติดโปรเป็นอย่างนั้นเลย
อ่า เป็นแบบนั้นเลย มะม่วงหิมพานต์เคลือบงาขาวงาดำงาผสมขาวดำคั่วใหม่สดทุกวันม่วงหิมพานต์นี่เม็ดใหญ่เลยนะคะคุณเม็ดใหญ่มากเกรดเอไร้น้ำมันค่ะ
นี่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  ดูดิตายแล้วงาขาวแบบจั๊วะเลยอ่ะ
อืมเป็นไรเรียกตุ๊กแกเหรอ
อือหือ
เนี่ย
ว้าว ไม่แข็งเกินจริงๆหรอเขาไม่รู้เขาอบแบบไหนวะ
อืม ทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของพันเมนูในงานลิ้นติดโปรแฟร์เพียงแค่สิบวันเท่านั้นยี่สิบสองกันยายนถึงหนึ่งตุลาคมนี้ที่
ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะชั้นหนึ่งเซ็นเตอร์คอร์ทค่ะ
เนี่ยสองคนลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ